ทางมะพร้าวนะครับ ถ้าแห้งแล้วเราก็สามารถที่จะ ดึงออกมาได้ครับ มันจะหลุดลงมาเองนะครับ ทำให้ตรงนี้นะครับคือ ทางของทลายนะครับ มันจะพับลงมาแล้วก็มันจะหักนะครับ พอหักแล้วมันก็สลัดลูกนี้ไม่ได้รับผลผลิตนะครับ ลูกก็จะร่วงหมดเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของป๊อปกุหลาบไฟ Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูมะพร้าวน้ำหอมอายุ 3 ปีกว่าๆนะครับ หรือว่าเกือบ 4 ปีแล้วครับ ที่สวนที่นี่นะ ตอนนี้มะพร้าวกำลังให้ผลผลิตที่พร้อมที่จะตัดไปขายนะครับ ทีนี้ปัญหามันมีอยู่ว่ามะพร้าวพอเริ่มเป็นลูกเยอะๆ แล้วก็ทลายบางลูกก็ บางทลายก็หลายๆลูก นะครับ ทีนี้มันเป็น ไม่ตรงกับทางของมะพร้าวนะครับ มันก็เลยทำให้ทลายหักก็เลยร่วงหล่นไม่ได้รับผลผลิต วันนี้ก็เลยอยากจะพาทุกคนมาดูว่ามะพร้าวที่สวนของผมมีทลายแบบนั้นอยู่ด้วยนะครับ แล้วผมจะแก้ปัญหายังไงบ้างนะครับ ตามมาเลยครับ ทางมะพร้าวนะครับ ถ้าแห้งแล้วเราก็สามารถที่จะ ดึงออกมาได้ครับ มันจะหลุดลงมาเองนะครับ คือมันจะแห้ง ดึงออกได้ครับ เพื่อ ทำความสะอาดให้โคนต้นนะครับ ให้โคนมันใหญ่ ถ้าแบบนี้โอเคครับ อยู่บนทางอยู่ ก็เดี๋ยวพอโตมาก็ไม่น่าจะมีปัญหาเลย นะครับ ทุกคนบางต้นก็สามารถตัดไปขายได้นะครับ เดี๋ยว รอบนี้พ่อค้าก็เข้ามาดูแล้วนะครับ เมื่อ กลางเดือนที่ผ่านมาเขาบอกว่า ปลายเดือนมิถุนายนก็สามารถตัดได้แล้วนะครับ รุ่นแรก อีกวันสองวันพ่อค้าจะเข้า มาตัดนะครับ นี่ครับทุกคน เป็นลูกทลายที่ไม่ตรงกับทางของมันนะครับ มันก็จะห้อยตกมาแบบนี้นะครับทำให้ตรงนี้นะครับ คือ ทางของทลายนะครับ มันจะพับลงมาแล้วก็มันจะหักนะครับ พอหักแล้วมันก็สลัดลูกนี้ไม่ได้รับผลผลิตนะครับ ลูกก็จะร่วงหมดเลย ถ้ามันหักลงมาแบบนี้นะครับ น้ำหนักมันเยอะเกินเราก็อาจจะต้องใช้ไม้นะครับ เพื่อนๆบางท่านที่มีไม้สะดวกใช้ไม้ก็ใช้ไม้นะครับ ผมไม่มีไม้ก็เลยใช้เชือกนะครับ ช่วยรับน้ำหนักให้เขา นะครับ ประมาณนี้น่าจะได้นะครับ นี่นะครับเพื่อช่วยรับน้ำหนักนะครับไม่ให้ทลายของมันหักลงมานะครับแล้วก็ ไม่ให้มันพับไม่ให้ทลายมันพับนะครับแล้วก็มันจะ เสียหาย ก็เลย ใช้เชือกฟางนะครับโยงกับ ทางมะพร้าวด้านบน เพื่อช่วยรับน้ำหนักให้เขานะครับเดี๋ยวพอถึงเวลาที่ พ่อค้าเข้ามาตัดมะพร้าวเราก็จะได้ขายทลายนี้ไปนะครับไม่นานครับไม่นานเราค่อยตัดเชือกออกนะครับเมื่อเราขายไปแล้ว ดึงไว้ช่วยประมาณนี้ครับผมไม่มีไม้ก็เลยใช้เชือกฟางนะครับช่วย นี่ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมทำจริงๆในสวนมะพร้าวน้ำหอมของผมนะครับผมทำแบบนี้ผมก็เลยบอกเพื่อนแบบนี้ นะ ก็ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันง่ายแล้วก็สะดวกก็ทำตามได้ครับไม่ว่ากันครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย